สวัสดีครับ ถึงหน้างานแล้ว เดี๋ยวก็จัดร้านเสร็จแล้วนะครับ กำลังเดินเข้าไป ร้านอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ติดทำไม
ฮะ
ติดทำไมวะ
อะไร ติดไม่ได้ จัดร้านเสร็จแล้ว รอคนมารับกลับ มาจัดในตีห้า ภาพรวมๆร้านอื่นก็กำลังเริ่มมาจัด ของเต็มรถเลย ของเต็มคันรถเลย นี่นะครับ บรรยากาศหน้างาน
คนนี้คนนี้ใคร
บรร บรรยากาศหน้างานตอนตีห้า
คนนี้เอื่อยเอื่อย
อันนี้เอื้อยสาวผม
เอื่อยสาว
เอื้อยสาวสุดที่รัก
คนโสดคนโสด
เนี่ย จัดเสร็จแล้ว กำลังคึกคัก พ่อค้าแม่ค้ากำลังมาจัดร้าน นี่ อันนี้รอเกี๊ยวขึ้นตู้ รอเกี๊ยวขึ้นตู้อยู่ เดี๋ยวจะมีคนมาส่งของหน้าร้าน อันนี้ตู้มันใหญ่ไป เดี๋ยวมีคนนำมาเปลี่ยน เล็กลงกว่านี้นิดนึง เดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ร้านสายเว้น <laughs> ช่องใหม่ครับ ฝากติดตามด้วยครับ